สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆ ครับ มาดูที่เทกันหน่อยครับ เทหยอดนะครับ ทำทางลูกรัง สวยงามครับ เกือบสวยครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เสียงเบรกโหดครับ เจ้าของขับเองครับ เสี่ยคริส เทหยอดครับ เรียบร้อย ตามตูดมาติดๆ ครับ ต้อมเหมยใจเย็นหรือเปล่า มาครับ ต้อมเหมยใจเย็น มาแบบเฮ้ยตะลุมตุ้มตำเลยครับ นี่ครับ สภาพพื้นที่เทก็เป็นแบบนี้ครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ เนี่ย มีแต่ทุ่งนา มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ลมแรงดีนะครับ เอา ใช้เพลาเดียวดันนะครับ ล้อหน้าไม่หมุนเลย น้ำมันเครื่องเริ่มออกท่อหายใจอีกแล้วครับคันนี้ โอ้ย นิ่มเกิน นี่ทำเป็นซ่าครับ ดูดินติดกระบะครับ นี่ขนาดแต่ใส่ลูกรังนะครับ เคยแซะบ้างไหมนี่ ตามด้วยฮีงครับ หุยตะลุมมาเหมือนกันครับ โยกแต่หัวครับ หัวมันหนัก นี่คืออะไรรถหน่วยเนาะ หุยตะลุมตะ ฮีงของเรามาแบบหุยตะลุมเลยครับ นี่ร้อนด้วย โอ้ย ตาบอดข้างหนึ่งเว้ย รถอาฮิงตาบอดข้างหนึ่งครับ ติดแต่ข้างซ้ายครับ ข้างขวาไม่ติดครับ ข้างคนขับไม่ติด เรียบร้อยครับ ต้องเอาตั๋วลงมั้ง โอ้ย ไอ้นี่จะชนอย่างเดียวเลยเว้ย พอแล้ว เดี๋ยวท้ายหลุดเด้ง ฮะ เอาตั๋วด้วยนี่ ต้องเอาหรอก ไหนสามช่าให้ฟังหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ให้เว้ย ซึมครับ นี่ <laughs> ซึมเนาะ อยู่หน้ารถ ตามด้วยพี่ตะครับ พี่ตะหกล้อซิ่ง คันขาวๆ นั้นใส่ดินมาด้วยเหรอ โอ้ ไม่ใช่ นั่นรถกระบะ ทำไมเขาไม่ใช้สองเพลาดัน เขาใช้แต่เพลาเดียวอะ ประหยัดน้ำมันเหรอ ไม่เกี่ยวนะ
ใส่เต้นตรงหายใจจะนับ
อาบน้ำอยู่ไหน
ฮะ
อาบน้ำอยู่ไหน
ปั๊ม
อาบปั๊มเลย
เดี๋ยวลองโทรถามเถ้าแก่ก่อน ดีไม่ดีเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้วิ่ง ดีไม่ดีกลับบ้านมั้งเย็นนี้ พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้วิ่ง
พรุ่งนี้ตัวนะ
เมื่อกี้หาโมงเลยดิ
โอ้ย เหาะโมงเลยนี่ก็เริ่มแต่นำมาดอลแล้วเนาะ
ก็เดินงับอะ
ลือดำตุนอนงับเลย
มันจะชิดของแล้ว
ดันมาเพลาเนี่ย
มันมาเที่ยว
หก
มันเจ็ด
โอ้ แต่เจ็ดแต่น้องรถมุนเนาะ
ไม่ได้มันเจ็ด ทำไมมันไป
โอ้ 10 เที่ยวแล้วเนาะ เอาอะไรอีก มอดได้เลย มอดได้ดิ ราโม โอ้
โอ้ เป็นงูเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว จะสงสัยไม่เอาตั๋วครับ จะไปอย่างเดียวเลย ต้องเอาล็อกตั๋วนะ ควันออกท่อหายใจแล้วนะครับ เหมือนปีแรกเลยครับ ทำเครื่องยังไม่ถึงปีครับ ไปแล้ว ท่อหายใจเรา มาแล้วครับ วิ่งก็ประมาณเจ็ดคัน แปดคันนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ หน้ายักษ์ไม่แรงนะครับ แซง อันนี้มันร้อนนะครับ <laughs> ร้อนได้ใจจริง เอาคันนั้นเป็นไรแล้วนะ มาแล้วครับ ฮีโน่หน้ายักษ์เมื่อเช้านะครับ แรงครับตัวนี้ แรงกับคนขับนะครับ คนขับแรง สงสัยใส่น้ำมันเครื่องบินครับ ไม่ได้วิ่งบนทางนะ บินเอาเลยครับ คันนี้ เมื่อยเหรอ ผมใส่เกียร์ 2 วิ่งเลยเด็ โอ้ย เอากระจกไว้เด้อ
ยังไม่ออกจากบ่อเลยถึงแล้ว ได้กี่เที่ยว
ใคร พี่ได้หก
1,000
1,500
ยังเหลือๆ น้ำมัน 1,000 หกเที่ยว เหลือๆ ไปเอาไซหนึ่งเที่ยวเป็นเจ็ดเที่ยว แหลมแหลม น้ำมัน 1,000 ยังเหลือ พรุ่งนี้ 1,000 พรุ่งนี้ก็ 1,000 ครับ ฮะ เปิดดูในถังไป พรุ่งนี้ 1,000